要长相守，也要听此刻虫鸣。
รีบไปกวาดด้านในเร็ว ทางนี้ก็ด้วย
สูงอีกสูงอีก
วางตรงนี้ท่านยุ่งต่อเถอะ
ท่านแม่หลิวอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อดีดีดีทางนั้นสูงขึ้นอีกหน่อยสูงอีก
อะค่ะ
อ่ะดีดีดี
แล้ว
ใครจะเป็นเจ้าสาว
งานแต่งเนาะ
มาเลย เขาหน่อยใครเขาหน่อย
อยากแต่งบ้างโอ้ช่างมีสง่าราศีเนาะ
เจ้าสาวแล้ว
ยินดีด้วย
愿相信天长有年
ก็ไม่เกี่ยวกับเจ้า
我是你。
พี่ใหญ่
อยากแต่งบ้าง
อืม
ท่านโห นี่ท่านโห
อืม
ด่านที่เจ้าบ่าวควรผ่าน ก็ยังต้องผ่านนะ
อ๋อ
ทุกคนว่าใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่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 
ดี เชิญทุกท่าน
คุณหนูท่านโหมาแล้วเจ้าค่ะ
ช่วยตอบคำถามที่ยากขึ้นอีกหน่อย การรักษาที่ต้นเหตุต้องใช้คุณธรรมการมีคุณธรรมต้องใช้ศีลธรรมผู้ปกครองบ้านเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต้องประนีประนอมต่อขงจื้อขงจื้อทูลต่อเจ้าแคว้นหลู่ว่าการบริหารบ้านเมืองมีกฎอยู่เก้าข้อ ในคุณธรรมสามประการ ซึ่งมากวงแห่งราชวงศ์ซ่งกล่าวว่า ฮ่องเต้ควรมีคุณธรรมอันสูงส่งสามประการมีเมตตามีความรู้มีกำลังวังชา เช่นเดียวกับขงจื้อ
นี่พี่หลัวพวกเราน่ะไม่ได้จะสอบขุนนางซะหน่อยเปลี่ยนข้อเถอะนะนะพี่
นี่นี่
นะ <laughs>
ท่านโหยังไม่เข้าจวนเลยนะเจ้าก็ช่วยซะแล้ว
เอ่อ เอ่อ คือข้า
ยากจังเลย จะตอบได้
สิ่งใดคือพื้นฐาน
เรียนมาน้อย
คือพินิจความเหมาะสมแห่งกาลสมัยแล้วจึงทุ่มเทสรรพกำลัง เปิดรับทุกสรรพสิ่งมิปล่อยปละจนเกินงามคาดคะเนถึงการไกลสืบเสาะถี่ถ้วนมิพลาดพลั้งเด็ดขาดครอบคลุมมิย่นย่อความลำบากสังเกตสารัตถะในความเปลี่ยนแปลงแห่งคู่ตรงข้ามแล้วจึงประยุกต์อย่างแนบเนียนเหตุใดเบื้องบนแก้ปัญหาจากพื้นฐานจึงนำพาสรรพสิ่งสู่สันติสุขได้ก็ด้วยประพฤติตนในครรลองและมิฉวยโอกาสหากแม้นมีแผนแยบยลอยู่ก็จะเปลี่ยนด้วยอคติตื้นเขิน
โอ้โหภาษาอะไร
อืมดี
อืมยอดเลย
เก่งนะฟังกันออก
เยี่ยมจริงๆ
ถ้าฟังแล้วงง
ยอดเลย
หากแม้นมีอุบายวางไว้ก็จะล้มเหลวความฉลาดอันไม่เข้าท่าหากแม้นมีแผนแยบยลอยู่ก็จะเปลี่ยนด้วยอคติตื้นเขิน
อืม
ขอต้อนรับลูกเขยสกุลหลัวของเรา เชิญ